ครับคุณม่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยก็แข็งแรงมากๆนะยืน
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดอยู่นะคะ
ได้ได้หุ้นใหญ่มาประคองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะได้ปูนมาสองสามวันแล้วนะฮะ
ค่ะ
เอ โอ ที มาช่วยไว้นะฮะแต่จริงๆแล้วกลับมาดูหุ้นเล็กเนี่ย
อ่า
ก็เริ่ม take profit กันนะฮะ
ค่ะค่ะ
ช่วงบ่าย take profit กันแล้วก็กระแสของของอะไรฮะเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยวันนี้เริ่มแผ่วเพราะว่าเล่นแรงๆมาสองสามวันแล้ววันนี้ก็เริ่มแผ่ว
อ่า ค่ะออกมาหมดแล้ว
เออตามสไตล์ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะตามสไตล์ก็อาจจะเริ่มวนวนกลุ่มวนอะไรกันมาบ้างแล้วก็ดูดูหุ้นที่ขึ้นในวันนี้ที่หุ้นเล็กเนี่ยสเปซสปาหมดเลยนะฮะไม่เกาะกลุ่มเลยตัวใครตัวมันเลยฮะวันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเริ่มเรื่องนโยบายก็เริ่มพักตัวไปก็เริ่มหากลุ่มใหม่มาเล่นกันตัวใหม่มาเล่นกันนะฮะ
ค่ะ อือฮึ <chuckles> อืม ค่ะ
ผมมีหุ้นตัวหนึ่งที่ที่จะผมยังคงอิงวันนี้จะอิงเรื่องของต้นทุนการดำเนินงานที่ถูกลงนะฮะของหุ้นที่ที่ได้ประโยชน์จากราคาวัตถุดิบที่ถูกนะฮะวันนี้วันนี้วันนี้วกกลับมาเรื่องนี้จากที่เมื่อวานเนี่ยไปเน้นไปเรื่องบ่าย
ค่ะ
วันนี้วกกลับมาเรื่องนี้ซึ่งก็จะไปที่กลุ่มพลาสติกแล้ว
ต้นทุนถูก ค่ะ
นะกลุ่มพลาสติกเนี่ยไตรไตรมาสสองไม่ชัดนะแต่ไตรมาสสามมันจะชัดขึ้นมากเลย
อืม
นะว่าต้นทุนของพลาสติกมันถูกลงเยอะ
ต้นทุน
เพราะฉะนั้นจะมีเรื่องของผลประกอบการเข้ามาช่วยในไตรมาสที่สาม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เรื่องของยานยนต์เนี่ยมันจะมีเรื่องของที่จะมีรถคันแรกมันจะมีนโยบายรถยนต์ออกมาช่วยเสริม
อืม
ในทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับวัตถุดิบนี้แล้วก็เกี่ยวข้องกับรถยนต์เนี่ยมันจะได้ประโยชน์มันจะเป็นกระแสต่อไป
อืม
นะฮะตัวนี้ก็คือตัวไทยนำพลาสติก
ไทยนำ
รู้ไหมตัวอะไร
ไม่รู้อะ
ทีเอ็นพี ซี
ทีอะไรนะพี่
ที เอ็น พี ซี
โอเค
ไทยนำพลาสติกเนี่ยผลิตผลิตวัสดุตกแต่งที่มาจากพลาสติกมาจาก
อ๋อเจอแล้วค่ะ
พี วี ซี ประกอบรถยนต์
ค่ะ
และเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
หลายอย่างซึ่งต้นทุนจะถูกลงมากแล้วถ้าเกิดได้กระแสของยนต์เข้ามาซึ่งจะมีมาตรการนี้เข้ามานะครับเล็งว่าจะมีมาตรการนี้เข้ามามันก็จะเป็น
อืม
sentiment ที่เข้ามาช่วยหุ้นในกลุ่มนี้ซึ่งมีหลายตัวเหมือนกันนะฮะแต่วันนี้เลือก TNPC เพราะว่าราคามันลงมาจาก สองบาทห้าสิบ
ค่ะ
นะฮะมันก็จะมีมันลงประมาณสองสัปดาห์มันจะมีมันจะมี gap ในการ trading rebound ขึ้นไปมันจะง่ายหน่อย
ค่ะ
แต่มันฝากตัว TNPC ไว้นะฮะก็ trading ไปแล้วถึงเราดูพรุ่งนี้ว่าจะไปได้แค่ไหนจุดในการ cut loss
ค่ะ
สองจุดศูนย์สี่ ครับ
สองจุดศูนย์สี่
สองจุดศูนย์สี่ นะฮะถ้าเกิดวันนี้ปิดสวยนะครับเกิน สองหนึ่งสี่ สองหก ขึ้นไปเนี่ยพรุ่งนี้สวยเลยสบายเลยนะครับให้แนวต้านไว้ที่ไฮของรอบนี้เมื่อเมื่อต้นเมื่อปลายเดือนนู้นคือ
อืม
สองบาทห้าสิบ นะครับหวังว่าจะถึงนะครับรอดูกระแสด้วยนะฮะยังไงก็ดูจุด
ค่ะ อืม ค่ะ
cut loss ด้วยนะครับเพราะตลาดมันเริ่มสวิงแล้ว
อืม ค่ะค่ะ
นะครับแต่ผม
ตลาดดันไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับตลาดมันเริ่มสลับกลุ่มก็พยายามสลับกลุ่มกันแล้วก็เดี๋ยว week หน้าจะมีกระแสใหม่เข้ามา
<chuckles>
นะครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ฝากไทยนำพลาสติกครับคุณม่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่น